20 vs 20 เดี๋ยวมันเล่นโหมดนี้กัน โหมดนี้นานๆครั้งอาจจะโผล่มาสลับกันกับอาคาชาร์จ sniper แล้วก็ อีกโหมดหนึ่งผมจำไม่ได้เหมือนกัน แต่รู้ที่แน่โหมดเนี้ยผมค่อนข้างชอบเลยเพราะว่ามันได้เกิดได้เรื่อยๆไม่ต้องรอเพื่อนมาคอยเก็บแพ็คให้ แถมเวลาเราตายอ่ะอาวุธที่เราเคยเก็บได้ก่อนจะตายเนี่ยมันก็ยังอยู่ด้วยทุกครั้งที่โดดลงมาจะมีแค่เกาะที่จะเสียหายไปเรื่อยๆ จนเกาะมันจะแตกไปแล้วไม่สามารถจะฟื้นฟูได้ อันนี้เพื่อนพามาโดดฝั่งเขาเลยนะนี่ คือโดดมาถิ่นเขาเลยอ่ะ อันตรายอันตรายเหมือนกันเดี๋ยวผมขอแยกก่อนต้องหาปืนให้ได้สักกระบอกก่อน ผมแนะนำให้เป็น LMG นะเพราะว่ากระสุนมันเยอะมันยิงได้เรื่อยๆ เมื่อกี้เหมือนเห็นศัตรูเลย อันนี้เหมือนเราลงมาป่วนฝั่งเขาซะมากกว่านะ ช่วงท้ายเกมวงจะบีบให้ไปอยู่กลุ่มเดียวกันเยอะๆผมเก็บสโคปครับ กระสุนปืนพิเศษไปด้วยเผื่อได้เก็บกล่อง ฝั่งเขายิงเราคิวแรกไปแล้ว เห็นอะไรนะแวบๆเอาไว้ก่อน
Chip terminal is almost ready.
รอบที่แล้วเอา snipe ไปแต่ไม่ work เลย ยิงไม่ทันเขา แถมเป็นในตัววินเชสเตอร์ด้วย ยิงเราล็อกโบง้างโบแต่ละทีกว่าจะได้ยิงอีกรอบนึง เสียเวลามาก เวลาตายไม่ต้องห่วงกระสุนจะหมดนะฮะมันเพิ่มให้ทุกรอบๆเลยทุกครั้งที่ลงมาก็จะได้มาใหม่ทุกแมตช์ แต่ผมยังไม่ได้ของที่ต้องการเลยอ่ะ ทีมนั้นเขาไม่ลงฟาร์มด้วยนะไม่ แปลกใจมากเลย
Safe zone is collapsing.
อ๋อระบบนี้อีกอย่างนะฮะมันไม่มีบอทนะ ย้ำนะไม่มีบอทเพราะว่าเป็นผู้เล่นโดยเฉพาะเลย20คนเนี่ยเพื่อมายิงกันในแมปสุดท้ายอย่างเดียว
Airdrop is coming.
มีฮอคอปเตอร์ เหมือนมันพังเลยฮอ ผมเห็นแล้วผมเห็นคนหนึ่งแล้วผู้เล่นน่าจะเป็นผู้เล่น
Engaging the enemies.
โอเค แล้วก็โหมดเนี่ยครับคือมันไม่มีดาวแล้วรอให้เพื่อนมาชุบนะก็คือตายแล้วก็ตายเลยแล้วก็ไปเกิดแล้วรีบลงมา พร้อมกับอาวุธที่ก่อนจะตายถือ ทั้งสองก็บอกเป็นปืนอะไรก็จะได้ปืนนั้นคืน หมดแล้วน่าจะไม่มีของ ผมเอาฮอไปหาเพื่อนดีกว่ามั้ง มีคนโดดลงมามีคนโดดลงมา
The airdrop is coming.
โอ้ โอ้โห
Returning to the battle.
แม่นมาก โอ้แล้วมาล่อนอยู่ไกลด้วยไม่อยู่ในพื้นที่เป็นฟาร์มด้วย ไม่เป็นไรแต่ผมยึดเขาไว้ก่อนกันนะ เมื่อกี้เขาวิ่งขึ้นมายิงทะลุกำแพงจังหวะผมจะโดดออกมาพอดีเลย สวนกลับก็ไม่ทันเลยจังหวะเมื่อกี้ว่าจะโดดขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ขอเพิ่มเกาะก่อนเพราะว่าต้องรักษาเกาะไว้ ถ้ามันพังแล้วพังเลยอ่ะต้องไปหาเก็บของใหม่อย่างเดียวเลย ต้องการอัปเกรด เฮ้ย
Chip terminal is almost ready.
โอ้โห มีคนมาซุ่มอยู่ข้างบนด้วย
Returning to the battle.
เมื่อกี้เขาซุ่มอยู่ไหนนะ ใช่ไหมไม่ใช่ อยู่เขานี้นี่ ผมเห็นคนหนึ่ง แล้ว
The safe zone is collapsing.
นี่ผมเพิ่งได้ยิงไปคิวเดียวเองนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
The airdrop is coming.
ฮ่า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 นายใช่ป่ะนายใช่ป่ะ เฮ้ยมีคน ขอเก็บกระสุนไว้เผื่อก่อน ทีม เราอยู่ในดงทีมฝั่งตรงข้ามเลยนะเนี่ย ต้องฟังดีๆแล้วเฮ้ยชุบชุบชุบหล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 บ เสร็จครับ เดี๋ยวผมก็ซ่อมเกาะก่อนไม่ไหว อะไรอ่ะ โอ้ย <laughs> เอาปาระเบิดมาตอนไหนนี่ยังไม่รู้เลย นี่ไงนี่ไงตัวที่ยิงผม อ๋อทำไมเพื่อนยิงไม่ได้โอ้ยอะดรีนาลีนเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ผมโดนยิงจากข้างบน เห็นแล้วเขาอยู่ข้างบนเพียบเลย อ๋อไอเขาตามมาเอาคืน พลาดเลยอะดรีนาลีนเพิ่งไปเมื่อกี้นี่ เขาอยู่ข้างบนอ่ะเขาได้เปรียบอ่ะเราต้องหาทางขึ้นอ่ะ ทำไมเขาโดดขึ้นแต่ข้างบนได้วะ มาซุ่มเหรอมาซุ่มเหรอมาสิมา มาสิมามาสิมา มาสิมา ผมจะคุมตรงนี้ไปเองมาให้มันเพื่อเขาพวกนี้มาขึ้นมาซุ่มอีก ไม่สนไม่สนใจเว้ย นะ ฝั่งนู้นน่าจะไม่เห็น เดี๋ยวผมขอเพิ่มเลือดแป๊บนึง ตอนนี้ทีมเราได้เปรียบอยู่นำอยู่10แต่ผมขอชาร์จใหม่ก่อนเกาะแตกหมดแล้ว
The airdrop is coming.
ว่าทำไมอ่ะทำไมชาร์จเกาะไม่ได้ อยู่ในพื้นที่เลือดไหลอ่ะ โอเคโอเค โดดกลับขึ้นไปไม่ได้แล้วคงต้องลงอย่างเดียวแล้ว ใช่ได้ป่ะ อ๋อเมื่อกี้เหมือนวางได้เลยอ่ะ อ๋ออ๋อ ฝั่งตรงข้ามนี่จำของเราชัวร์ แต่เราจำบ้าง ผมต้องการขึ้นไปข้างบนพอดีเลย
The airdrop is coming.
นี่ไงเอาอยู่นี่เพียบเลย มีคนยิงผมจากข้างหลังเดี๋ยว อ้าวระเบิดเลย อ๋อโอ้โห สองตัวเลยเหรอ น่าจะได้มุมนี้ผมบินขึ้นมาพอดีเลย อ้าวชนะแล้วครับผม ดูว่าผมจะได้ขึ้นที่หนึ่งไหม อ่าที่สองก็ยังดีฮะยังดี ถือว่าไม่หลุดโผ3อันดับแรกอยู่ยังได้อยู่